เอาไอ้สลัดไม่ได้ตัดคลิปแล้วเนี่ย โอ้โห ขอตัดคลิปนะครับ โอเคนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับ โอเค หายแหลกแล้วโว้ยไปปรับภาพมาแล้วนะครับผม โอเคทำภารกิจ ชื่อ นัดแคลกกินนะครับผม นัดแคลกกินนั่นเอง ไม่รู้จะเป็นภารกิจยังไง ไม่เคยเล่น ก็คลิปนี้เหมือนเดิมครับ ชอบกด like ใช่กด share แหมกด subscribe กันด้วยนะครับผม โอเค ยังเป็นฤดูหิมะอยู่เลยนี่ว่าโอ้โอ้แม่งไล่ เฮ้ยมึงนี่มึงไม่ได้ปาหิมะแล้วนะเฮ้ย โอ้โห เอ๊ะทำไมครูหนีวะ อ๋อ ครูไม่ได้หนี ครูไปจับนี่ โอ้ กูนึกว่าครูหนีนักเรียนเสื้อเขียวนะครับ อ่า เราอย่าไปยุ่งแล้วกันนะครับ mission สีแดงกูก็ทำไม่ผ่านเหมือนเช่นเคยต้องขออภัยด้วยนะครับผม ขี้เกียจเล่นนะครับผม มีเกมให้เล่นเยอะครับเครื่องผม <laughs> ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศนะ โอเค ไม่ได้โหลดช้าแล้วนะ อะไร mission ทรง mission เสริมกูไม่ทำ เฮ้ย เข้าเรียน เข้าเรียน ขอเข้าเรียนก่อนค่อยมาทำ mission นะครับผม พอดีโดดเรียนเยอะไปแล้วไม่ไหวไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจังกะละมังถังแตกเกี่ยวเชื่ออะไรเนี่ย <coughs> โอเค เรียนวิชาอะไรละเนี่ย ไม่รู้ว่าเข้าไปก่อน อะไรเนี่ย art room อ๋อ วิชาศิลปะนั่นเองนะครับ ง่ายอยู่ง่ายอยู่ เอ้ยเมื่อกี้เห็น เห็นแวบๆไอ้ mission เสริมแม่งเดินมา โอเค art two โอ้ กูเพิ่งเรียนถึงคาบที่สองเองเหรอ ไอ้สลัดนี้กูโดดเยอะมากเลยนะเนี่ย ก็ให้วาดภาพครูเหมือนเดิมนั่นแหละ นะ น่าจะใช่ อ่ะสอนกูหน่อยกูลืมละ ไม่รู้ว่าช่างแม่งกูไม่ดูละ ไหนทำไงเนี่ย อ๋อ สตาร์ท อ๋อ ไอ้นี่มันจะมาลบเหรอ ไอ้สลัดกูลืมไม่ไม่รู้ try again อ่ะทำเล็กๆก่อนละกัน ใจเย็น โอ้โห โดนนี้ก็ไม่ได้เหรอ ดู what the fuck กันไกล เอ้า อะไรมึงเนี่ย เอาตกเลยกู เอ้า ไม่รู้นี่นะ เอาลืม โอ้ ลืมก็ไม่ได้เหรอโด เอาโอเค ถือว่ามาเรียนแล้วกัน มาเรียนที่เร็วมากครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีกระโดด เอ้ยไม่ใช่ก็ตกแล้วนะครับผม กูติดศูนย์แน่นอน ไม่รู้เกมนี้แม่งมีติดศูนย์หรือเปล่านะ คงจะไม่มีหรอกนะ โดดลงไปอย่างกับ assassin เอา assassin แล้วกัน <laughs> เทียบอื่นไม่ได้ โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ ที่เรา bug ที่เรา bug คลิปที่แล้วน่ะเหรอ โอเค ลองอย่า bug อีกนะมึง อยาก skip มากเลยกลัว bug ขอ skip ได้ไหมเนี่ย โอ้โห นัดแคคิน ขอ skip ได้ไหมครับ กลัว ขอ skip แล้วกันนะ skip ปุ่มไหนวะ ไอ้สลัดกู กูลืม อ๋อ ขอ skip แล้วกันกลัว lag เอ้ไม่ใช่กลัว bug อืม คลิปที่แล้วก็ bug ให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับผม นี่มึง loading นานจน loading ไม่มีภาพ Yes sir อะไรเนี่ย นี่กูโตเป็นควายเลยนะครับ อาจารย์ยังจะให้กูเล่นไอเด็กน้อยในพงหญ้าอีกแล้วเนี่ย ฮะ เด็กเลี้ยงแกะเปล่าเนี่ย ไอ้ ไอ้อะไรมึงเนี่ยฮอปกิน นี่มันสงกรานต์นี่หว่า เฮ้ยสงกรานต์สงกรานต์มาจากไหนครับสงกรานต์ สงกรานต์ถ้าผมเสียงดังต้องขอไว้นะไม่ตลก ไอ้นี่มันสงกรานต์นี่หว่า ไอ้คนข้างๆเราไม่ก็สงกรานต์ เฮียสงกรานต์ไอ้อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อโอ้ง่ายวิชาดนตรีวิชาดนตรีเนี่ยง่ายง่าย นี่มันสงกรานต์รังสรรค์นี่หว่าโอ้สงกรานต์เล่นเครื่องดนตรีไปนี่เหรอผมนึกว่าเป็นแต่ร้องเพลง เอาอิสลัดว่าว ห้องเถอะ มัวแต่คำสงกรานต์เนี่ยไว้ว่าวเลย มองแต่ดูภาพสงกรานต์นะครับผม แค่นี้เหรอ อ๋อมาอีก โอ้ยดีดเอ้ยไม่ใช่กดอย่างกับตัวโน้ตครับผม ออดิชั่นแบบไหนเนี่ยอย่างกับไลน์สเตจเวทีแห่งฝันนะครับในไลน์มีใหม่มีมาใหม่แล้วไปอุดหนุนเขาหน่อยเด้อ เนี่ยโปรโมทหน่อยครับผม นี่มันช้าจังเร็วกว่านี้มีเอ้าทำไมกูได้แค่ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์วะ เฮ้ยทำไมน้อยจุง ได้ทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์เหรออ่าจริงด้วยได้ทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่าจะผ่านเจ็ดสิบไม่ก็หกสิบนะครับผมถ้าจำไม่ผิด ถ้าให้ผมเดานะ โอเคเล่นดีมากเลยหนูนี่สงกรานต์จริงๆนะนี่สงกรานต์แม่งมีสองคนเว้ย ว่าวไปทีหนึ่งจะเป็นไรไม่หนอ เพลงเชี่ยอะไรมึงเนี่ย เพลงชาติของสหรัฐหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่อะเอ้ยไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่เป็นคนสหรัฐ โอ้โหทำไมผีเสื้อมึงไม่เหมือนจุงคนคนดูผีเสื้อดิครับผีเสื้อโอ้โห มึงเอาใครมาเล่นเนี่ยจานเอาลูกอาจารย์มาเล่นเหรอฮะโอ้โหโอ้โหผิวผิวมากเลยที่ผีเสื้อ กูว่าล่มจมเพราะว่าผีเสื้อนี่แหละไอ้สลัด อีพวกผู้ชายมันก็เป็นเกย์เหรอเนี่ย โอ้ไม่ทำไมโรงเรียนนี้มีแต่เกย์ โรงเรียนเกรียนเส้นคงไม่ใช่แล้วล่ะโรงเรียนเกรียนเกย์มากกว่านะครับผมในโรงเรียนสงกรานต์ก็มีนี่สงกรานต์มาเรียนด้วยครับสงกรานต์รังสรรค์พี่สงกรานต์นั่นเองไอดอลผมนี่เองนะครับ อย่ากลับเล่นคีย์บอร์ดตอนป หก พองดีดแบบนี้เลยนี่อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องดนตรีอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่น เคยรู้จำชื่อได้นะครับผมแต่ว่าลืมแล้วล่ะช่างแม่งไม่ค่อยชอบเล่นหรืออยู่เฮ้ยเพลงนี้คุ้นๆเพลงนี้คุ้นๆแต่จำไม่ได้โอ้อยากรู้เพลงนี้ชื่ออะไรครับ สงสัยคงผ่านเจ็ดสิบมั้ง เฮ้ยเพลงอะไรวะเพราะจัง ใครรู้ก็เม้นด้วยนะครับโอ้กดรัวจังหวะนี้ ดีนะที่แม่งไม่แหลก เย่ผ่านหกสิบห้านั่นเอง แตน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  อ๋อ Jingle Bell นั่นเอง เอาทำไมได้แค่หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะทำไมกูกากจังวะ โอ้เอายังมีอีกเหรอ มีอีกหรือเปล่า อีช้างน้ำมันก็เต้นจังเลย โอ้โห มียกโคงยกขาด้วย อ่า มีอีกครับผม โอ้โห ยังกับเด็กอนุบาลเล่น เนี่ย ลูนี่เราก็เล่นดนตรีเป็นเหมือนกันนะโว้ย ตึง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 นี่กูจำได้จำได้ เคยฟังมาเป็นร้อย ครั้ง ตึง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 อ๋อไม่ใช่อะตึงเอ้ยไม่ใช่ตึง ตึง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  ตึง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 อ๋อไม่ใช่โอ้หิวกับเสียงก็เลยกดว่าวตึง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 นี่กูลองมั่วเอ้ยสลัดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เบย อย่างนี้ก็ผ่านใช่มิ เฮียตบมือได้ตังค์มายี่สิบบาทไอ้สลัดโอ้โหค่าข้าวกูวันหนึ่ง น่าจะให้ร้อยนะผมว่าโอ้ติปน้อยจุง สงสัยเป็นดอนนะ ดอนหนึ่งก็น่าจะเท่ากับสามสิบบาทก็น่าจะเยอะเหมือนกัน สามสิบคูณยี่สิบโอ้เยอะเยอะอยู่อะไรเนี่ย Nutcracker outfit unlock อ๋อ unlock อะไรอีกเนี่ย ให้กูทำอะไรอีกเนี่ย ให้กูไปทำอะไรกูอยากรู้เหมือนกันนะ ให้ save ก่อนดีกว่าไม่มีอะไรทำโอ้ไม่อยากไปทำภารกิจแดงอะครับ ขี้เกียจไปแล้วอะเออประเด็นอะขี้เกียจไปทำแล้วอะ หรือว่ามันต้องทำวะถ้าต้องทำก็จะทำนะเดี๋ยวไปทำนอกรอบไหม โอเค save save ดีครับรอพ่อตัดริบบิ้นหรือไง save ไหนดี โอ้ เอาไหนดีเอานี่แล้วกันเออ mission สามกูยังไม่ผ่านเลยเนี่ยยังอยู่ที่ mission สามโอเค โป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึงไม่ใช่ละ โอเคออกไปหวัดดีจานยายหวัดดีจานหวัดดีจาน อ่ามี mission ใหม่มาแล้วนะครับผมโอเคไม่จำเป็นต้องทำ mission แดงใช่ไหม เยี่ยมเยี่ยมโอเคชื่อ mission อะไร Ruddy the Red Nose Santa เดี๋ยวกูยังอ่านไม่จบ Rudy the Rudy the Red Nose Santa อะไรไม่รู้เกี่ยวกับซานต้าหรือเปล่าหรือว่าไปส่งของให้ซานต้าเอาขอบคุณที่เปิดให้นะน้องชาย ออกข้างนอกหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไปหาซานต้าเก๊ ไอซานต้าข้างถนนหรือเปล่าวะไปช่วย อ่าจริงด้วยต้องออก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรมึงเนี่ย เคลียร์กันไปแล้วกัน กูไม่ใช่ผู้คุมที่นี่กูไม่ใช่นายกอย่างกับโอ้ชนกูไอ้สลัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกเสื้อเขียวเนี่ย เริ่มจะบาดหมางกูแล้วไอ้พวกเสื้อขาวนี่ก็ใช้โอโมพัดกันจังเลย ตืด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  ขอติดรถไปด้วยนะครับพองไม่ถึงไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแซงรถแม่งไอ้ไอ้สลัดโอ้ย มึงเอาไงกู เอาไงกู เอาไงกับกูไอ้เดี๋ยว เอาไงกู ปาไงวะ เฮ้ยปาไงวะ ไอ้สลัดกูขอโทษเอ้ยผู้หญิงผู้หญิง อะไรมึงอะไรโอ้โหแม่งโหดว่ะโอ้แม่งวิ่งเร็วชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไดนาไมต์ไปแดก เอาไปหนึ่งโอ้ยโอ้โห กูตีทีเดียวแม่งไล่กูถึงโอ้โหพ่อง จานจานอยู่โรงเรียนไม่ใช่หรอไปสอนหนังสือไปจานพ่องมา